เขามาให้เขาสีเขาตากเองก็มี
ได้ เพิ่นว่าเอามาเตือนละหน่อยๆยังสิได้มาดูบ่นะ
ได้กาแฟมาเป็นสิบสิบเศร้าๆถุงเอามาแจกพวกสร้าง
รอบนี้มันทักมานะครับจะมาร่วมกินอาหารเที่ยงกินข้าวเที่ยงน้องกับทีมงานหลังบ้านนะ เห็นทีมงานหลังบ้านเงียบ เงียบเหงาน้องก็อยู่เงียบเงียบ มันก็เลยสิเขามากินข้าวเที่ยงนั่นนะครับ ตอนนี้
ซื้อเขาเห็นมันก็ใช่อยู่
ผู้ใด เอฟ ซี กทม เขาคือสิหิวเขา
น่ะโดจำได้ได้โดเนี่ยกะดีกลางใส่เลยเด้ ดิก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 ใส่เลยเด้บ่ธรรมดาเลยนี่
โอ้ลืมเบิ่งมาเบิ่งกระต่าย
สูตรเพิ่นไปเบิ่งกระตา
คุณน่ะแกะเบิ่ง
เพิ่นไปเบิ่งแก
หาหมองโด
โดยิ้มเลยโดเห็นแล้วยิ้มเลยอ่า
โด
โอ้
ดีดีดุกดิก
ตรงนี้
นะเออ
เออ
เออ
นี่
แต่ว่าต้องญาติจากปานั่งไงได้
มา คนกินก่อนนะ
แน่แน่แน่
ซื้อมาให้โดว่าคนกินก่อน
ถามปานั่งกันนะ
ต้องตามปะนางในโด
โดดีดีดุกดิกแล้วก็ น้อง
บุญรอดนะ
บุญรอดโอ้ยเมื่อนั้นผมกลับไป เห็นแต่ตกน้ำหลังจากผมกลับไป
ครับ
ว่าได้พ่อข้าวอีก วาสนาอีกโอ้เห็นดอก
ไปกับผ้ากระเป๋าเดี๋ยวก็ไปวางลงใหม่
เดี๋ยวไปวัดหลวงปู่ไปวัดหนองปูก่อน
เข้าบ้านเลย
เข้าบ้านเลย อยากกลับบ้านแล้ว
ญาติบ้านหายไปนะ
เล่นน้ำ
อ๋อ
เดี๋ยวไปเที่ยวก่อน
อ๋อ
มาแล้วจะได้มา
ไหว้พระเป็นสิริมงคลก่อนขอพรหลวงพ่อก่อนเนาะแล้วก็ไปเล่นน้ำเนาะ
จ้า
ตัวเล็ก
นี่เลี้ยงปลาบ่ด้วย
จ้าเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาบนน้ำเป็นอันนี้ ว่าฝนมันตกมาเนี่ยมันอยู่มันไปอยู่เลยเนาะ
มันก็ออก
ผู้นี้เอาแบบนั้นผู้นั้นเอาแบบนี้มา
เลยปล่อยเลี้ยงไว้ แม่นเบิดบ่
เหลืออยู่เลย
อยู่นับกันนั่นล่ะ
ผ้าใส่สบายบ่ห่วง
คือบ่เห็นบ่โต ใส่ เพราะมันเหลืออยู่เลย
นี่เด็ก
มันเป็นใส่เล็กครับ ไปเด็กรุ่นนี้
ไปเบิ่งป่า
เอา เรียนกัน
ไปดูปลา
ที่
เบิ่งปลา
ไปดูปลา
โดกันนับแต่ พบเรื่องนะโด จดจำได้เลย
ดูตัวบัวเลย เหลือสีแดง
นั่นล่ะเบิ่งตื่นนั่น ลึกกว่านั้น
ปลานี่ปลาอันแดง
อันนี้ปลาใน
นี่ละอันอันคนคนอาหารเนี่ยคนเอามาค่ะ
ใหญ่เร็วอยู่
เหลือสีแดงครับ
มันเห็นชัดมันเบิ่งงามนะครับปลา
เอาสีแดง
แต่ว่าขอเสียมันนี่ มันสิดุด
อืมใช่
ดุดน้ำ
ดินอะไรชอบไง
เป็นน้ำยา
ตะเพียนครับพอลุง เฮียก็มีเด้ เฮียก็มีติดรถอยู่
เสียอย่างดีผมมีไฟแช็กเนาะ
มีมีไฟแช็กก็มีครับทานก็มี
เตรียมพร้อมเลย
พร้อม
ภาพที่อบอุ่นมากๆเลย
โอ้ยลูก
อยากเล่นน้ำเลย
อยากเล่นสงกรานต์ซะแล้ว
เป็นไรหัวลงก่อนดิ
หนังเหลือแต่สีแดง
ทังเลย
ปลาทับทิม
ครับ
ทับทิมตัวที่บางๆกว่าตัวบ่ใหญ่
ใส่แอลตัวนึงสีนี่
มีสวายรอดอยู่บ้างผมเห็นอยู่ ตัวเท่าครับตัวสักประมาณข้อแขนได้ เห็นเห็นอยู่
สั่งสั่งไอ้นี่บ่ได้ดอกข่อยบ่เก่งโทรศัพท์ข่อยโอนบ่เป็น
โอ้ยขันสั่งมันบ่ได้มาครับมันมาซื้อเอาเองมันจึง
แต่สั่งกะ
เฮ็ดบ่เป็น
กระทงไปให้
ต้องให้หมู่เฮ็ดให้
บ่ได้มาบ้าน
บ่ได้บ่ได้ไม่เห็น
แต่ว่าตอนแรกผมว่าสิสั่งเนี่ย
ซื้อกุ้มปิดก็ซื้อบ่เป็นได้แต่ว่าให้
คิดไปคิดมา มาเองดีกว่า
สั่งน่ะก็อีกราคานึงอันนี้ก็อีกราคานึงอันนั้นก็มีเสียค่าส่ง
เอาเสียค่าส่งเนาะ
ซื้อกลุ่มปิดก็เอาพอสิซื้อก็เอาแล้วหมู่หูใจแล้วยื่นโทรศัพท์ให้ปึ๊บ เพื่อนทำให้แล้ว
ครับ
ทำไม่ไม่เก่งโทรศัพท์
แรกๆผมไปโอน เซเว่นดิ ไปซื้อกลุ่มปิดผมไปซื้อโอนเงินอยู่เซเว่น
ให้หมู่หมู่เฮ็ดให้
ผมบ่มีแอปธนาคาร
อีหยังทั้ง แอปธนาคารก็เฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวสิกดโอนไปให้เขาเบิด เองก็กดทั่วมัวตัวไปเบิด
ไปโอนเงินอยู่เซเว่นแล้วไปอั่น ถ่ายสลิปส่งให้
ไปเนี่ยเฮา ไปวัดนกคู่อีก
ในเพจ
ไปไปไหว้
กระเป๋าได้ลืมกระเป๋าได้
วัดน้องโคกับแลนตรงไปเลยครับ
เอาพ่อค้าก็บ่มีถุงใส่ให้บ่เนี่ย
ตามทาง
ถุงเหรอครับ
คือเอากระเป๋า
เกือบไปแล้ว
คือ ผมก็จะแพ็คใส่เบ็ด
ด็อกเตอร์ถ้าเธอไปบ้านนี้
หากบกับโด แต่ดูนั้นนะครับ กบจะกัด
ได้ยินข่าวว่าสิสูบ
ตูดอยู่แล้วครับผมอืมสองตัวครับ
ได้ยินข่าวว่าสิสูบล่างบ่อจอก
ห้ากบครับผมแต่ดูครับสภาพกบที่เสียดูห้า
ผมเกิดอยู่ หาหมองเอาน้ำไปไว้นี่
กบจ่อตูดอยู่แล้วครับผม
ขอบคุณครับโชคดี
ครับผมโชคดีปีใหม่ไทยครับผมครับผมสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
บ่มีเบียร์เดี๋ยวผมมาหาเนื้อมาย่างกิน
จ้านี่ล่ะเพิ่นบ่มีเวียกอะมา
มื้อนี้บ่มี
ได้
โด
อย่างเหรอคะ
ได้หยังโด
ย่างมันนี่ย่าง
จ้า
ว้าว
ได้หยัง
เพราะว่าคนได้ยินว่าสิย่างมันก็เลยเอาเนื้อลายมา
เอาเนื้อย่างมา
เนื้อย่างมา
ไม่กินน้ำ
ผมซื้อมาฝากโดดีๆลูกปิ๊กกับ
โด โดเลยนี่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
โดใหญ่
ลองแบบเบิ้งอ่ะ ตัวใหญ่ในเรื่องอยู่กับแบบกันหมดเลย
โดที่เขาแล้ว
เรื่องอยู่แบบแบบ
โดบอกเสื้อปลากระป๋อง
เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้สามสี่
มาไวไปไว
สาว เอาเสื้อ นะครับผมไม่คาดกับสงกรานต์ เดี๋ยวสงกรานต์แล้วก็แวะเที่ยวบ้านน้องไปด้วย ฉันถ่ายลง อ๋อ ตายบนรอด
แต่บนรอด
เออแกตายบนรอดครับผมบนรอดนอนอยู่
คนว่ามุนหลุมตึง
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ เอฟ ซี มาไม่ขาดสายเลย สุขสันต์ปีใหม่ไทยครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับก็ทุกท่านมีความสุขครับผมสวัสดีครับ